โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ดอทเน็ตกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านและการมาเยือนของซัสซอโลเวลาตีสองสี่สิบห้าของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานกันนะครับผมอาตาลันตาเอาชนะโฟซิเดโนไปห้าต่อศูนย์ครับเล่นในบ้านต่อสบายๆนะครับผมอาตาลันตาครับมาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมฝั่งทางยูเวนตุสยิงไปทั้งหมดสิบห้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สองคะแนนรวมทั้งหมดสี่สิบหกครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนซัสโซโลยิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบสี่คะแนนรวมทั้งหมดสิบเก้าครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมหรือว่าฝั่งทางยูเวนตุสวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำสองลูกได้นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้ยูเวนตุสฉุดไม่อยู่แน่นอนนะครับผมวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนะครับผมลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะยูเวนตุสกับซัสซาโลนะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยนะมีเมนรอตอบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.